สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์ทหารอากาศไทยนะครับพอดีว่าผม มาส่งเอกสารแถวๆนี้นะครับวันนี้ ลูกค้าจ้างให้มาส่งเอกสารแถวๆดอนเมืองนะครับพอดี ผมผ่านมานะครับเห็นเขาเขียนไว้ว่าพิพิธภัณฑ์ทหารอากาศซึ่งผมคิดว่ามันน่าสนใจดีนะครับก็เลยแวะเข้ามาชมดูนะครับคุณผู้ชม ที่นี่นะครับ พิพิธภัณฑ์ทหารอากาศไทยก็จะมีเครื่องบิน ที่ใช้งานแล้วให้ท่านได้ชมมากมายทีเดียวนะครับคุณผู้ชม แถวๆเนี้ยมีเครื่องบินที่ผ่านการใช้งานมาแล้วมาจอด เป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งหรือว่าในร่มให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับเดี๋ยว ข้างในจะเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูข้างในกันนะครับที่นี่พิพิธภัณฑ์ทหารอากาศไทยครับ โอเคตามผมมาเลยครับคุณผู้ชม นี่นะครับคุณผู้ชมพิพิธภัณฑ์ทหารอากาศไทยนะครับจะมีเครื่องบินให้ คุณผู้ชมได้ชมกัน เยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับนี่ครับข้างด้านหน้าก็จะเขียนไว้นะครับ พิพิธภัณฑ์ทหารอากาศไทยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม นี่ก็จะเป็นเครื่องบินลำเบ้อเริ่มเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับที่นี่น่าสนใจทีเดียวนะครับคุณผู้ชม พิพิธภัณฑ์ทหารอากาศไทยนะครับ หรือว่า Thai Air Force Museum นะครับ ผมพาคุณผู้ชมเดินมาอีกทางฝั่งนะครับทางฝั่งขวามือนะครับที่นี่ก็จะมี เครื่องบินนะครับลำเล็กๆน้อยใหญ่เป็นเครื่องบินรบสมัยโบราณนะครับ จอดเรียงรายเยอะแยะมากมายทีเดียวครับ นี่นะครับคุณผู้ชมพิพิธภัณฑ์ทหารอากาศไทยนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งอยู่ด้านนอกแต่ข้างในก็มีนะครับคุณผู้ชมเป็นมิวเซียม ลำนี้จอดเด่นสง่าหน้าเกรงขามทีเดียวครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเดินเข้ามาดู ด้านในกันนะครับว่าพิพิธภัณฑ์ทหารอากาศด้านในจะมีอะไรบ้างนะครับตรงนี้เขาจะเขียนไว้นะครับ ยินดีต้อนรับ สู่หอเกียรติภูมิกองทัพอากาศนะครับแหล่งเรียนรู้ของชาติด้านการบินนะครับ Welcome to Royal Thai Air Force Museum นะครับที่นี่ นี่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเดิน เข้าไปดูด้านในนะครับว่าจะมีอะไรบ้างครับคุณผู้ชม หลังจากที่เราเดินเข้ามา ด้านในที่เป็นห้องแอร์นะครับคุณผู้ชมแอร์เย็นสบายทีเดียวนะครับ พอเข้ามาตรงนี้ปุ๊บนะครับก็จะเขียนว่าน่านฟ้าไทยจะมิให้ใครย่ำยีนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ เป็นสัญลักษณ์ของเครื่องบิน แล้วก็มีแผนที่ประเทศไทยนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเดินมาทางด้านซ้ายมือก่อนนะครับนี่ครับ พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาตินะครับ National Aviation Museum of Royal Thai Air Force นะครับตรงนี้ก็จะเป็นประชาสัมพันธ์แต่ยังไม่มีใครมานะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเดินไปดูทางด้านซ้ายก่อนนะครับคุณผู้ชม นี่ครับทางด้านซ้ายมือก็จะมีศตวรรษแห่งการบินนะครับเป็น บอร์ดนะครับให้ข่าวสารของพวกเรานะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีเครื่องบินนะครับ4322นะครับ ลำใหญ่ทีเดียวครับเดี๋ยวผมเดินเข้าไปดูข้างในครับ พิพิธภัณฑ์ทหารอากาศไทยนี่เรียกว่า Royal Thai Airforce Museum นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะเดินไปอีกห้องหนึ่งครับคุณผู้ชม นี่ครับ อันนี้เป็นเครื่องบินสมัยตั้งแต่โน่นเลยครับตั้งแต่ โบราณเลยนะครับคุณผู้ชม น่าสนใจทีเดียวครับ สามนักบิน คนแรกของไทยเรานะครับคุณผู้ชมก็จะมีพลอากาศโทพญาเฉลิมอากาศนะครับ นาวาอากาศเอกพญาเวหาสยานสินสิทธิ์นะครับ นาวาอากาศเอกพญาทยานพิฆาตนะครับคุณผู้ชมทั้ง3ท่านนะครับ เรียนฝึกการบินเป็นคนแรกของประเทศไทย น่าสนใจทีเดียวครับคุณผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นลูกระเบิดทำลายอเนกประสงค์แบบญี่ปุ่นนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ลูกใหญ่ๆนี่มันเป็นลูกระเบิดทำลายแบบเก่าขนาด1,000 ปอนด์นะครับคุณผู้ชม แล้วก็มีปืนนะครับ ปืนยาวนะครับเป็น ปืน เล็กยาวแบบ.66นะครับคุณผู้ชม แล้วทางด้านนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ แบบ เครื่องบิน ตั้งแต่สมัยสงครามโลกทีเดียวนะครับคุณผู้ชมเป็นเครื่องยนต์เครื่องบินนะครับเป็นชิ้นส่วนนะครับ เป็นชิ้นส่วนของเครื่องบินนะครับ ชิ้นส่วนเครื่องบิน นากาจิมะนะครับอันนี้ ออกมาทางด้านซ้ายมือผมก็จะพาคุณผู้ชมไปดูทางด้านขวามือนะครับคุณผู้ชม นี่ครับทางด้านขวามือนะครับผมกำลังเดินไปทางด้านขวามือนะครับ ทางด้านขวามือก็จะมีเป็น กล้องถ่ายภาพทางอากาศนะครับคุณผู้ชมมีหลายแบบให้ดูนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูห้องข้างในนะครับ พอเข้ามาข้างในก็จะเป็นเครื่องบินรบแบบ ที่นี่จะเป็น เครื่องบินรบแบบสมัยใหม่ทีเดียวนะครับคุณผู้ชม นี่ครับอย่างเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องบินขับไล่แบบ ที่ 18 นะครับหรือว่า F5B นะครับตัวนี้ นะครับคุณผู้ชม ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องบินขับไล่แบบที่ 18 หรือว่า F5A นะครับคุณผู้ชม นี่ครับผู้สร้างก็ที่สหรัฐอเมริกาเลยนะครับคุณผู้ชม อันนี้เป็น ระเบิดนะครับ เป็นระเบิดทำลายแล้วก็ลูกระเบิดทำลายนะครับคุณผู้ชม นี่ครับโอ้น่าเกรงขามทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ลำนี้ใหญ่ทีเดียวครับคุณผู้ชม นี่ครับเครื่องบินลำนี้ใหญ่ทีเดียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ F16A นะครับคุณผู้ชม นี่นะครับเครื่องบิน F16A ส่วนทางด้านนี้นะครับก็ เป็นเครื่องบินขับไล่แบบที่ 20 หรือว่ากริปแพนนะครับกริปเพนนะครับตัวนี้ นะครับคุณผู้ชม สุดยอดทีเดียวครับกองทัพอากาศไทยคุณผู้ชม ครับเป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมหลังจากที่ผมแอดมอเตอร์ไซค์รับจ้าง พามาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์ทหารอากาศไทยวันนี้ครับสนุกและได้ความรู้ดีไหมครับคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชม ชอบการพานำเที่ยวของผมก็อย่าลืมกดติดตามผมได้ที่ Channel YouTube ของผมนะครับเป็น YouTube Channel นะครับ www.youtube.com นะครับ slash บ้านดวนน้อยนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ